มาดูความทุกข์ของสาวๆกันบ้างค่ะ รวมไปถึงหนุ่มๆบางคนด้วยที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ มีมิจฉาชีพแอบแฝงอยู่ในแวดวงนี้เยอะนะคะ แล้วก็เจอปัญหากันหลากหลาย เวลาสั่งสินค้าไปแล้ว จ่ายเงินไปแล้วครั้งแรกได้ของมาดีใจ สั่งครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สินค้าไม่มาแต่เงินหายไปแล้ว ติดตามรายงานการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จากคุณภัทรลดาก้อนทองค่ะ
ข้อความการโอนเงินออนไลน์จำนวนเกือบ ห้าหมื่น บาทของผู้เสียหายรายหนึ่ง ในการสั่งซื้อกระเป๋าและรองเท้ายี่ห้อดังผ่านทางอินสตาแกรมที่ใช้ชื่อว่า Brand Name Hunting เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่เมื่อโอนเงินไปแล้วกลับไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงไว้
คือสั่งของไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาห้าแปดค่ะ ใน ไอ จี Brand Name Hunting สั่งซื้อรองเท้า Yeezy ไปหนึ่งคู่ ตัวราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท คือเขาแสดงตัวตอนส่งเลขที่บัญชีมาให้เรา แล้วเราถึงรู้ว่าเขาคือบอมขาราชา โอนเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง ห้าแปด ซื้อรองเท้า Yeezy ไป แล้วก็มีอีกยอดหนึ่งคือ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองหมื่น บาท อันนี้เป็นมัดจำกระเป๋า Chanel Boy สิบ เขาบอกว่าของอยู่กับไทย อยู่กับชิปปิ้ง แล้วก็ทวงเลข เขาก็บอกว่ารอคนที่ไทยส่งมา แล้วเขาก็เงียบไป จนเราหาข้อมูลว่า เออ เขาโกง หาจากใน Google แล้วเจอเว็บหนึ่งลงแฉเพลงหรือบอมขาราชา โดนเขาโกงไฮโซ หลอกส่งกระเป๋าปลอมให้ เราถึงรู้ว่าเราก็โดนโกงแล้ว
เธอจึงเดินทางเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท เพื่อเอาผิดกับนางสาวเพลงหรือบอมขาราชาอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของร้าน เพราะจากการสอบถามพบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายคนตกเป็นเหยื่อในลักษณะเดียวกัน รวมถึงนางสาวปัดบุญเดชไฮโซชื่อดัง และเอสุภชัย ผู้จัดการดารานักแสดง ที่เข้าแจ้งความกองปราบปรามก่อนหน้านี้หลักฐานเหล่านี้เป็นของผู้เสียหายรายหนึ่งที่เขาได้ยืนยันการโอนเงินเพื่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ แต่กลับถูกโกงเพราะไม่ได้สินค้าตามที่สั่งซื้อไว้ ซึ่งหลักฐานเหล่านี้เขาได้นำไปแจ้งความไว้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต่างจากผู้เสียหายอีกรายที่เธออ้างว่าตกเป็นเหยื่อเจ้าของร้านนี้ในอินสตาแกรมเช่นเดียวกัน และขณะเดียวกันเธอยังตกเป็นผู้ต้องหาด้วยเพราะถูกเจ้าของร้านนี้นำบัญชีไปแอบอ้างในการขายสินค้ากับลูกค้ารายอื่น
มาเจอไอจีนี้ก็เริ่มเปิดการสนทนาเรื่องกระเป๋าขึ้นมาอะค่ะก็ไปเจอใบที่ถูกใจเป็น Chanel Classic ได้กลับมา แต่ก็หลังจากที่ได้กลับมาแล้วเนี่ยพอเกิดเรื่องปุ๊บเราก็เอากระเป๋าไปตรวจเช็คก็พบว่าก็เป็นกระเป๋าปลอมด้วย พอทีนี้ใบที่สองเนี่ยเราก็ ระหว่างที่รอของก็เหมือนกันก็คุยกันตามปกติแล้วก็คงมีวันหนึ่งอะค่ะที่เขาเหมือนประมาณว่าคล้ายๆว่าเหมือนเริ่มออกแบบกลลวงแล้วก็อุบายแล้วว่าบัญชีของเขาเนี่ยมีปัญหา มันไม่สามารถที่จะโอนเข้าโอนออกได้มือถือแบตหมดนะคะเขาก็เลยบอกว่ามันมีลูกค้าอีกคนนึงที่เป็นเคสเดียวที่กำลังสั่งซื้อกระเป๋าเนี่ยเหมือนพี่เขาเนี่ยเออก็คือเป็นล็อตที่ของกำลังจะปล่อยออกมาจากที่อังกฤษเหมือนกันเขาเลยบอกว่าจะฝากให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินเข้ามาที่บัญชีเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนโอนเงินเข้ามาซึ่งเป็นค่ากระเป๋าแบรนด์เนมก็คือฝากโอนเข้าบัญชีเราหน่อยแล้วก็คือฝากเราโอนต่อออกไปก็คือเนี่ยบัญชีปลายทางที่เขาแจ้งว่าเป็นชิปปิ้งอะค่ะที่ชื่อนางสาวบอมค่ะราชานั่นแหละค่ะ
ล่าสุดเธอถูกตำรวจนครบาลวัดพญาไกรออกหมายเรียกในข้อหาฉ้อโกงหลังจากมีผู้เสียหายรายอื่นเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเธอ กรณีสั่งซื้อสินค้าแล้วแต่กลับไม่ได้รับสินค้าตามที่ตกลง ขณะเดียวกันตำรวจก็จะตรวจสอบเจ้าของร้านในอินสตาแกรมหากเข้าข่ายความผิดก็จะดำเนินคดีทันที รูปแบบการหลอกขายสินค้าทางออนไลน์มีให้เห็นเป็นประจำแต่ก็ยังมีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโอนเงินไปให้กับกลุ่มมิจฉาชีพสอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจปอทที่พบว่า สถิติของผู้ที่เข้าแจ้งความในคดีนี้สูงเป็นอันดับสามมีจำนวนหกร้อยเจ็ดราย ซึ่งผู้ที่ถูกหลอกส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ตำรวจได้ฝากเตือนไปยังประชาชนที่สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ควรตรวจสอบข้อมูลของเจ้าของร้านนั้นก่อนตัดสินใจสั่งซื้อและอย่าหลงเชื่อส่งข้อมูลส่วนตัวไปให้เพราะอาจจะถูกนำข้อมูลไปแอบอ้างได้ พีรัตน์มีชื่นถ่ายภาพภัทรลดาก้อนทอง เนชั่นทีวี รายงาน